สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า อะไรที่เป็นสิ่งเศร้าหมองอยู่รอบด้านเป็นธรรมดา ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้สาธยายไว้อย่างไรบ้างเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ การแก่เจ็บตาย มีความเศร้าหมองอยู่รอบด้านเป็นธรรมดาคือบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์พวกยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเพื่อนๆทุกสิ่งนี้มีเสื่อมนะฮะ เราเนี่ยอยู่กับมัน ไม่ได้ตลอดนะฮะ อนิจจังดังนั้นพระองค์จึงบอกว่า เราเนี่ยกำลังแสวงหาสิ่งที่ยังไม่ประเสริฐครับเพื่อนๆ ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้ที่มีความแก่ความเจ็บความตายมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ควรจะแสวงหาสิ่งที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดานะฮะ ใครแสวงหาอย่างนี้เพื่อนๆเป็นบุคคลที่แสวงหาที่ประเสริฐ ถ้าเราแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราถาวรเพื่อนๆทรัพย์ได้มาก็หมดไป บางทีลูกเมียก็ตายก่อนเราหรือเราตายก่อนลูกเมียนะฮะ ยศได้มาก็เสื่อมยศมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภนะฮะ โลกธรรม8เนี่ยทุกคนต้องเจอหมดเพื่อนๆเจอสรรเสริญเจอนินทา พระเจ้าเนี่ยก็ยังโดนเลยนะฮะโดนหมดทุกคน พระองค์บอกว่าความไม่ยินดีเราจะครอบงำความไม่ยินดีด้วยกายคตาสติฮะถ้าบุคคลนั้นตั้งจิตไว้ในกายเนี่ย ความไม่ยินดี จะครอบงำเขาไม่ได้นะฮะ เขาจะเป็นผู้ครอบงำความไม่ยินดีเสียได้นี่นะฮะเพื่อนๆเราเนี่ยจะครอบงำมันได้มันเนี่ยครอบงำเราไม่ได้เพื่อนๆมันครอบงำเราได้คืออะไรฮะ คือเรามองหมกไปกับมันเครียดไปกับมันเนี่ยนะฮะเนี่ยโดนมันครอบงำแล้วเพื่อนๆเราต้องใช้ปัญญารู้ตรงนี้เราต้องมีอำนาจเหนือคันลองแห่งจิตอย่าให้จิตเนี่ยมาลากเราไปเพื่อนๆมันไปตั้งในอารมณ์ไม่ดีเราก็ ไม่ดีเราก็ดี ดีไม่ดีดีไม่ดีสลับกันเป็นทั้งพระเอกผู้ร้ายวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบเพื่อนๆนะฮะ ลูกน้องก็งงวันนี้ นายมา ฉากไหนฉากพระเอกหรือฉากผู้ร้ายอะไรอย่างนี้นะฮะ ลูกน้องก็เครียดไปด้วยนะฮะแต่ถ้าเจ้านายมีการควบคุมอารมณ์ที่ดีลูกน้องก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะสบายใจ การงานก็ราบรื่นนะฮะสามัคคีก็เกิดขึ้นนะฮะเพื่อนๆมันก็ดีทุกอย่างเลย การควบคุมอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อนๆไม่ต้องสนใจเนื้อหาเพราะเนื้อหาจากอารมณ์